แปดคู่แปดทีมกับไฮไลท์บอลเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลุยกันที่เกมคู่แรกสเปนิชซูเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศเกมคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดเริ่มคิกออฟกันตีสองเอลกลาซิโก้นอกสถานที่เกมนี้เตะสนามกลางที่ซาอุดิอาระเบียในปีที่ผ่านมาก็เป็นเกมคู่นี้เป็นบาร์ซ่าสามารถเอาชนะมาดริดไปได้ ห้าต่อสอง ด้วยความพร้อมในเกมคืนนี้ทางฝั่งบาร์ซ่ามีมากกว่าทางฝั่งมาดริดตัวเจ็บค่อนข้างเยอะรวมไปถึงไม่มีคิลิยันเอ็มบัปเป้ที่เป็นตัวหลักเกมนี้ใครพร้อมกว่าชนะไปคู่นี้ขออยู่สู้สุดใจที่บาร์เซโลนาคู่ที่สองกับลาลิก้าสเปนเลบานเต้พบเอสปันญ่อลเริ่มคิกออฟกันสี่ทุ่มสิบห้าเลบานเต้มีแต่ทรงกับซุดไม่ชนะใครมาสี่เกมติดขณะที่เอสปันญ่อลฟอร์มดีต่อเนื่องตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้วเจ้าบ้านเล่นในบ้านมาเจ็ดเกมยังไม่ชนะใครกับเงื่อนไขที่ไม่มีแบบนี้ทางฝั่งทีมเยือนเอสปันญ่อลยังดูน่าเชียร์กว่าคู่นี้ขอไปเอสปันญ่อลคู่ที่สามบิ๊กแมตช์กัลโช่เซเรียอาอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบนาโปลีเริ่มคิกออฟตีสองสี่สิบห้าคู่นี้เจ้าบ้านอันดับที่หนึ่งทีมเยือนอยู่อันดับที่สามมีแต้มห่างกันอยู่แค่สี่คะแนนในเกมล่าสุดอินเตอร์มิลานคว้าสามแต้มมาส่วนทางนาโปลีสะดุดเสมอเกมในบ้านกับเวโรนาในเกมคู่นี้เจอกันในช่วงหลังมักเสมอแต่ว่าโมเมนตัมในช่วงนี้อินเตอร์มิลานคว้าสามแต้มมาสามเกมติดแล้วในเกมสูสีแบบนี้ยังเชื่อว่าอินเตอร์มิลานยังดูคมกว่าน่าจะเฉือนได้ในเกมคืนนี้คู่นี้ขออยู่ไปที่อินเตอร์มิลานคู่ที่สี่กัลโช่เซเรียอาอีกหนึ่งคู่ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านพบเอซีมิลานเริ่มคิกออฟกันสามทุ่มฟอร์มของฟิออในบ้านดูดีวันดีคืนในสองเกมที่ผ่านมาในบ้านเข้าวินมารัวๆขณะที่ทางฝั่งปีศาจแดงดำในเกมล่าสุดหลุดเสมอมาดูฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งทำให้โอกาสในเกมนี้ที่ฟิออจะแบ่งแต้มได้มีค่อนข้างสูงด้วยผลงานของฟิออในช่วงนี้ดูแล้วโมเมนตัมกำลังกลับมาฟอร์มช่วงหลังดูดีเกินกว่าที่จะไม่มีแต้มในเกมนี้น่าจะเปิดบ้านยันเสมอเอซีมิลานในเกมนี้ได้ขอไปฟิออเรนติน่าคู่ที่ห้าบุนเดสลีกามึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านพบเอาก์สบวร์กเริ่มคิกออฟกันสามทุ่มครึ่งฟอร์มดูไม่เอาไหนกันทั้งคู่โดยเฉพาะเจ้าบ้านฟอร์มอย่างแย่แพ้มาสามเกมติดรวมไปถึง head to head ของเกมคู่นี้เอาก์สบวร์กดีกว่าในสามเกมหลังกับเงื่อนไขที่เปิดมาในเกมวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านดูเหนือกว่าด้วยฟอร์มแบบนี้ดูแล้วยิงไม่น่าไหวคู่นี้ขอไปเอาก์สบวร์กต่อที่เกมคู่ที่หกยังอยู่ที่บุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นเสือใต้เปิดบ้านพบวอล์ฟบวกคู่นี้เริ่มคิกออฟกันห้าทุ่มครึ่ง head to head ในเกมคู่นี้บาเยิร์นดีกว่าเหลือๆสิบเกมที่ผ่านมาเข้าวินไปถึงเก้าครั้งวอล์ฟบวกฟอร์มดูดีขึ้นมาก็จริงแต่ว่าในสองเกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครและเกมนี้มาเล่นกันที่บ้านของเสือใต้ด้วยฟอร์มแบบนี้โดนเสือใต้ยิงไส้ไหลแน่ขออยู่ลุ้นสุดใจที่เจ้าบ้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเกมคู่ที่เจ็ด เอฟ เอ ครับพอร์ตสมัธเปิดบ้านพบอาร์เซนอลเริ่มคิกออฟกันสามทุ่มปืนใหญ่ยังดูพร้อมกว่าแม้เกมนี้จะต้อง rotation บ้างขณะที่เจ้าบ้านพอร์ตสมัธตัวเจ็บบานเบอร์แถมฟอร์มในลีกยังไม่ดียังกำลังลุ้นหนีตายดูแล้วมีห่วงหน้าพะวงหลังถึงแม้เกมนี้ปืนใหญ่บุกมาด้วยชุดสำรองด้วยคุณภาพของนักเตะยังดูเหนือกว่าเยอะต้องบุกมาชนะเกินกว่าสองลูกยังไงก็ยิงไหวขอไปอาร์เซนอลในเกมนี้เกมคู่ปิดท้ายยังอยู่ที่ เอฟ เอ ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบไบรตันเริ่มคิกออฟกันห้าทุ่มครึ่งเกม เอฟ เอ ครับส่วนใหญ่เขา rotation กันแต่บอกเลยว่าคู่นี้ไม่การเจอกันที่ผ่านมายิงกันยับเจ้าบ้านเปลี่ยนเขาแล้วแต่ฟอร์มยังไม่นิ่งส่วนทีมเยือนช่วงหลังมีแต่แพ้กับเสมอจุดอ่อนคือเรื่องเดียวกันคือเกมรับค่อนข้างแย่ดูแล้วเกมนี้มีแววยิงกันเยอะเงื่อนไขของกำแพงเกมนี้ต้องยิงรวมกันถึงสี่ลูกดูแล้วเกมนี้ยิงผ่านได้พอดีคำขอเชียร์ที่กำแพงสูงในเกมคู่นี้อยากฟังกันต่อแบบจัดเต็มไปที่ในชมรมของเรา เอช จี หกหก มีไอตำหน้าแล้วเจอกันในชมรมนะฮะ